อันนี้
ได้อะไร
เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน
อ๋อ
เอือ ชึบ ชึบ อามาคิดว่าอันนี้คือกล่องจุ่มอะไร
คิดว่าเป็นตัวเล็กๆไหม ที่มันมีไอ้ไอ้ห่วงยางด้วยไหม
แกะแล้วนะ
หมีปะ
มีด้วยเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็วางนั่นเลย
อ่ะลองดูสิ เป็นอะไรนะ
ไม่กล้าแกะเอ่ย
กริ๊ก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  เออ
มีกรรไกรไหม
ไม่ไม่กันก็อยู่ข้างล่าง แกะได้ไหม
แกะตรงนี้ให้หน่อย
มา
ตรงนี้แต่ยังไม่แกะตรงนี้เพราะไอเย็นจะทำกล่องจุ่ม
แกะตรงไหนแกะข้างบนหรือข้างล่าง
เขาเปลี่ยนได้ไหม
ได้
เปลี่ยนนั่นที่เกิน เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเลย
มันเป็นอะไรล่ะ
ขอกล่องใหญ่ขออันใหญ่สุดนะ
เออ
ปากเออ ไม่รู้ว่าได้ตัวอะไรนะ
อือฮึ <laughs>
<laughs> ตัวใหญ่สุดให้เอาไม้ดูด้านหน้าก่อนเลย
ว้าว ว้าว
<laughs>
อะไรกัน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 เลย
ชิเกนตีแต่หนูว่าไม่กล้าเปิดอ่ะ
เปิดเร็วรอลุ้นอยู่นะ
เปิดก่อน
เออ โอ้มันใหญ่เท่าอำเหยียบแล้วเนี่ย
อาป้าดูกล่องจูที่ไอเยี่ยมสูงได้กี่
เป็นอะไรนะ ป๊าป๊าก็ไม่รู้จัก
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็ว
ยังไม่รู้ว่าได้ตัวไหน
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็ว
เอามาคิดว่าได้ตัวไหน
อ๋อคือว่าได้ตัวใหญ่ๆเลย
คิดว่าได้หน้าซองไหม
อืมลองดู
เดี๋ยวว่าได้นี้
อันไหน อืมไหนดูสิ
แต่เยอะอยากได้ตัวนี้แต่เอาเยอะว่าเป็นตัวนี้เอามาลองสัมผัสดูก่อนนะ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
เป็นตัวนี้แน่นอน
เออลองสิ
เอามาคิดว่าเป็นตัวไหนในนี้
มันคิดว่าเป็นตัว ตัวสีน้ำตาล
โอเค ตาแล้วนะ
อืม
เอามาพูดจริงแล้วนะ
จริง
ห้ามเปลี่ยนแล้วนะ ห้ามเปลี่ยนนะ
ครับ
เอาแล้วเลย